พอดีว่ามี quest ให้มันกดนะกดไปก่อนแล้วกัน ช่วงนี้ก็กดง่ายๆ มันต้องกดเท่าไหร่วะ200อ่ะเท่าที่ผมเห็นนะน่าจะสูงสุดน่าจะ250แล้วมั้ง โอเค นะลองดูสิได้ปะ คือชอบตัวละครโรซี่ไหมชอบแต่ว่า ความสามารถนางมันออกไปทางทีมผิดปกติอะแต่ผมไม่ได้เล่นทีมนี้ไง ก็เลยว่า ก็อดอะคือมีก็เยอะแหละแต่ว่าผมรอเซอิน <laughs> รอเซอินแล้วกัน <laughs> อย่างน้อย กูก็ได้ครอบครอง เฮ้ย
당신의 딸이 간절히 바라건대
เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ครอบครอง
악을 멸할 힘을 주소서. 신명을 따라 당신을 죽음으로 인도하겠습니다.
เรียบร้อยครับ 10% พอ <laughs> ก็เอาเป็นว่าผมแค่มากดแล้วก็ให้ได้ quest แค่นั้นเอง ไม่ได้คิดว่าแบบ 10% ได้ เพราะว่ายังไงก็ไม่ปั้นอยู่แล้ว ก็แค่ทำ quest อันเนี้ย ไหนอยู่ไหนวะ เนี่ยเด็กอัศวินเนี่ย141 141แค่นั้น ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลยอ่ะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเอาอย่างน้อยก็ลงในส่วนของไอ้คอนเทนต์อะไรอะ มังกรนะลงมังกรได้แน่ๆ เราเอา พาสซีฟไหนวะกูลืมไปแล้ว <laughs> ใช่ปะวะ <laughs> ไม่รู้อีก <laughs> ใช่ปะลงคอนเทนต์มังกรได้ปะ นี่ดินแดนรัตติกาลลงได้ โอเคโอเคได้แหละได้แหละถือว่าเอามาบ้านแล้วกันก็ ขอบคุณครับ <laughs> อยู่ดีๆก็ได้เฉยเลย <laughs> เฮ้ย เหลือจะเชื่อ ไหนมีบทสนทนาอะไรไหม
나의 검을
여신의 뜻 을 따 라
ตามประสงค์ของเทพธิดา น่าจะคุยกับคริสเน่นะ เดโลนเหรอ พ่อจะกล้าเจ้าโรซี่สองคนนี้มีความแค้นกันนะ โอ้โหดูเขาหัวเราะสิ <laughs> บทมีแค่นี้ ไม่มีคริสหรอไม่มีฮะโอเค เฮ้ย แจ๋วแจ๋ว เยี่ยมเลย ก็ถือว่าเอามาลงคอนเทนต์แล้วกันนะอย่างน้อยได้ก็แต่ก็ดีเพราะว่าไม่ลง PVP อยู่แล้วล่ะ แต่แม่งสวยจริง ว้าว ไม่เชื่อจริง ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรอไซอินมา200,000 เจอกัน ตามนี้แหละครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่ประทานโรซี่ให้แก่ผมนะครับ <sighs> สุดยอด